สวัสดีค่ะ พี่ฝนบริสเบนนะคะ มาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะมีข่าวเกี่ยวกับ Visa เกษตรกรที่ออสเตรเลียนะคะ อย่าลืมนะเข้าไปหาอ่านนะคะสำคัญมากๆเลยนะข่าวเกี่ยวกับ คนไทยในออสเตรเลียนะคะ วันนี้ค่ะฝนก็มาอ่านเนาะในข่าวสารของ SBS ไทยนะคะเขาโพสต์ว่าเหยื่อคนไทยนะคะ เผยกลลวงมิจฉาชีพนะคะ ที่อ้าง Visa เกษตรค่ะ มาดูเนื้อความกันนะคะ ตามนี้เลยเนาะ3คนไทยนะคะ เผยค่ะเหตุการณ์ตกเป็นเหยื่อหลอกลวงเรื่อง Visa เกษตรกรของออสเตรเลียค่ะ ทั้งที่รัฐบาลออสเตรเลียนะคะเขายังไม่ได้ประกาศเลยนะ รายละเอียด Visa ตัวนี้นะคะ และยังไม่มีการรับใบสมัครขอ Visa ตัวนี้ด้วยนะ มาฟังนะคะจากปากของเหยื่อทั้ง 3 ท่านนะคะว่าพวกเขาพลาดท่าเสียทีได้ยังไง เพราะเหตุใดนะคะพร้อมนะคะฝากข้อความเตือนใจไม่ให้คนอื่นเนี่ยไปตกเป็นเหยื่อนะ ถ้าเกิดว่าใครนะ อยากที่จะมาออสเตรเลียนะคะ แล้วอยากจะมา สร้างชีวิตใหม่ในออสเตรเลียเราก็ต้องติดตามข่าวสารของในออสเตรเลียไว้นะคะ อย่าลืมนะคะห้ามพลาดทุกสาระนะคะ ความบันเทิง <laughs> ไม่ใช่นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ข่าวสารข้อมูลดีๆนี้นะคะ สามารถหาอ่านติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ SBS ไทยค่ะ